ลากไปทิ้งไอ้หนู ลากมาไว้กูมุดรูเดิมครับรูเยิบครับ love you ครับ <laughs> ลิฟต์กูใช้ไม่เป็นเออนี่ ลงดิอ๋อต้องกดใช้ด้วยอ๋อ อ้าวแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็วันนี้ก็ผมฮีโร่เพชรโอเคต่อจากคลิปเมื่อวานเลยจัดไปวันนี้วันนี้เราจะไปเล่นแบบจริงจังนิดนึงนะกับ เอฟ ซี นะมาดูกันว่าผมจะได้เป็นตัวแฝงไหมแต่ผมว่ามันยากไงในการได้เป็นไง มาเดี๋ยวสร้างห้องแป๊บนึงนะ สร้างห้องเดียวห้านี่มันอะไร สร้างห้องแป๊บนึงมาขอจริงจังกับ เอฟ ซี สักครั้งหนึ่ง ในเซิร์ฟเบตี้นะแห่เบต้า ถูกแล้ว เมื่อกี้ทำไมมันไม่มีนั่นนะ ผมไม่ทราบนะครับแต่สร้าง ลอง map คนเมื่อกี้ผมเชิญมา มันน้อยไว้เอาเดี๋ยวเอาสิบสองสิบสองคนแล้วกันเพิ่มไปแล้วกันนะ เมื่อกี้เหมือนคนเข้าไม่ครบป่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะไปเริ่มกัน เชิญ F เอฟ ซี ก่อน จัดมาอีหนู เข้ากันมา เต็มยังวะ
คลิปอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
เออน่าจะสิบเอ็ดคนแล้วที่เล่นกับผมอ่ะเออวันนี้ เดี๋ยวพูดคุยกันมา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  ตานี้ จริงจังนะนะเล่นจริงจังนะ เอาเดี๋ยวเอาจริงเลยนะเล่นเอาจริงนะ เอาตัวแฝงออกนะไม่ใช่เอาพี่ออกนะเออ มาอย่าเล่นจริงจังกันแล้วโอเคนะจริงจังเลยนะ ปาดปาดไปเลยนะโอเคนะ เอ้ยจริงจังเลยไงเล่นแบบจริงจังเลยนะไม่ต้องบอกว่าใครเป็นไม่ต้องอะไรนะเอาจริงจังเหมือนในเกมปกติเลย เรามาลองเล่นกันว่ามันจะมันจะไหวไหมลองลองมาเล่นกัน
ผมไม่เดี๋ยวผมจะไปปาดพี่ก่อนเลย
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นโอเคครับผมไปไปเริ่มกันกูต้องหนีแล้ว <laughs> อย่านะเว้ยขอเป็นตัวแฝงสักตาได้ไหมผมว่าเป็นยากว่ะ มันไม่มีบทให้เลือกกันนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา เล่นกันสักตาดิว่าแมปใหม่มาอยู่ไหมมันจะไหวไหมเออ ถ้าเราเป็นลูกเรืออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยผมเอาบัตรมาเออบัตรช่วยอยู่มั้ง โอเคไม่ช่วยห้ากูเลย บัตรครับผมมามาลองเล่นกันมันจะไหวไหม กูหนีก่อนละคนแรก ลงไอ้นี่แล้วกันแกนกลางนะ มันเนี่ยน่าจะชั้นบนกับชั้นล่างเนี่ยเออเนี่ยอันเนี้ยเลือกชั้นบนกับชั้นล่างน่าอย่างนั้น เนี่ยอยู่ชั้นบนเห็นปะพวกนั้นอยู่ชั้นล่างเห็นไหมเออแมปใหม่อ่ะพอเข้าใจแล้วเออ เฮ้ยเฮ้ยฮา เชือกเขาให้กูแตก ไม่ เล่นไม่ยากเท่าไหร่นะผมว่าเออพอเดินไปแล้วแมปก็เล็กลงแล้ว คือ ลงด้วยดินั่นไงเรียบร้อยไง มึงเล่นกันอย่างนี้ไง กดโหวตยัง เล่นกันอย่างนี้ไงสีเหลือง <laughs> โอเคเราก็ดูแมปเหมือนเดิมนะฮะแม่งไม่มีให้เลย เล่นไม่ยากนะผมว่าเล่นไม่ค่อยยาก
เอาใครปาดพี่ฮีโร่เพชรอะ
ไปป่าพี่เขาทำไมอ่ะใครเป็นอ่ะ
ทำไมอ่ะปัด
กูว่าแล้ว
ผมว่าสีเหลือง
ป่าพี่เขาทำไม
เหลืองมันวิ่งตามพี่เขา
ไม่ผมไม่ได้วิ่งตามผมแยกกับเขามาแล้ว ผมอยู่ที่ห้องแถวๆไอ้ห้องที่มันเป็นขนมหวานนะผมจำชื่อไม่ได้อะ
ใช่ป่าวะ
อยู่ไหน ที่ผมเข้าใจตรงกลางใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าตรงกลางก็น่าจะสีเหลืองแล้วแหละเพราะผมแยกกับพี่เขากับสีเหลืองตรงนั้นแหละ
ฉลาดไอ้นี่ฉลาด
นั่นแหละผมก็หาที่เปิดไฟ
แยกเขาแล้ว ผมแยกกับเขาแล้วเขาไปตรงห้องประชุมอ่ะเขาไปตรงห้องประชุมแล้วเขาก็หายไปเลยอ่ะหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วผมก็ไป ผมก็ไปเจอกับพี่เขาอยู่ตรงแถวๆตรงห้องประชุมเหมือนเดิมอ่ะ
เออฉลาดเว้ย
ก็น่าจะเหลืองแล้วมั้งผมมีสแกนด้วยนะผมมีสแกน
อืมสุดยอดเลย เอฟ ซี กูเนี่ยเออแล้วงี้เออ ใครว่าอ่อนนะเออเก่งจะตายปลางับดูปลางับ นี่ปลางับ ปลางับครับผม เดี๋ยวลงด้านล่างแล้วเรา อะไรเหลืองผมขอไม่ไม่เปิดไมค์นะมันตัดต่อตัดต่อยาก เดี๋ยวลงไปชั้นล่างไหม นี่รุดชั้นล่างชั้นบนวะ
ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ
ต้องเปิดไมค์อีกแล้ว เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เองปาดเกินนะเองปาดพี่คนแรกอ่ะพี่ยังไม่ทันเล่นเลย พี่งอนแล้วเนี่ย ปาดไปเลยอีดำปาดไปเลยอีหนู ปาดไป เฮ้ยวิ่งทะลุอ่ะ อ๋อมีห้องฆ่าเชื้อด้วยข้างล่างแมปก็ไม่ใหญ่ขนาดนั้นเว้ยแต่ก็ใหญ่อยู่อะ ปาดไปเลย นั่นไงไอแดงไอดำไม่ฮะ ไอแดงวะที่โบยๆอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอแดงวะที่โบยๆอ่ะไม่รู้เหมือนกันเอาอะไรแดงทำแอคไงโอ้ย ไอแดงไอดำไปแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยแดงเอาแล้วเว้ย
พี่
อะไรอีหนูไม่เอาแดงเว้ยแดงยังโหดเลย เอาแล้วเอาแล้วไอแดงไอ้น้ำตาลเอาแล้ว ค่ายตัวไปแล้ว
ผมเห็นสีแดงเดินออกมาจากศพ
เออค่ายตัวฉลาดไปแล้ว
ต่อหน้าเลยอ่ะผมเห็นสีแดงเดินออกมานะครับ
ไม่ใช่เราเห็นสีน้ำตาลนะอยู่กับศพอ่ะ
เฮ้ยแดง
เอาอะไรดี
แดงไอแดงไอดำ
แดงเลยครับไอที่
เชื่อเราเอาสีน้ำตาล ไม่งั้นแพ้นะบอกเลย
อีแดงฉลาดด้วย
ผมเดินกับขอแป๊บเดียวอ่าผมเจอศพเลยครับข้างหลังที่เขาเดินสวนผมมา
ไอ้น้ำตาลไม่ขึ้นแล้วมึงเอ้ยน้ำตาล ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราไปให้ใครสร้างห้องดีฝ่ามั้งฮะ ให้ใครสร้างห้องสักคนดีฝ่า
Few moments later.
หลายคนอาจจะถามนะว่าคนนี้ใครนะที่ผมคุยด้วยเมื่อกี้นะเป็นแอดมินของเกมนี้เอง
เอาแฝงสามหรือแฝงสองอะ
เออมันมีหลายบทไหมมันมีหลายบทปะ
เออพี่เอาเลือกโหมดสุ่มบทบาทอะมันก็อาจจะมีลูกเรือด้วยไงเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ beta มันต้องเช็คว่า บทที่ลูกเรือซื้อแต่ละคนน่ะมันมีบทที่ลูกเรือซื้อหรือเปล่า
อ๋อผมเข้าใจแล้วอ๋อผมว่าไม่เจอบทผมมีสามบทเองอ๋อเข้าใจผมเข้าใจแล้ว
เพราะว่าหรือว่าเพชรจะลองไปซื้อบทก่อนไหมหรือว่าให้ลูกเรือไปซื้อบทก่อนไหม
ไม่เป็นไรผมอยากเป็นตัวแฝงแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวพี่งั้นพี่ปิดเจ้าพ่อปิดผู้รับใช้แล้วก็ที่เหลือพี่เปิดเพราะว่าโจ๊กอ่ะโจ๊กโจ๊กมันกระโดดท่อได้ไง
อ๋อโจ๊กโดดท่อได้เหรอที่ผมไปซื้อโจ๊กที่บ้านผมไปซื้อโจ๊กมา
มีมีโจ๊กกระโดดท่อได้แล้วก็มีผู้เฝ้าราตรีที่ว่าเอ่อตัวแฝงสามารถใช้ใช้ใช้หลุมเดียวกับผู้เฝ้าราตรีได้แล้วก็มีนักสืบที่เปลี่ยนจากรอยเท้า ที่มันแบบหายไปเลยอ่ะแล้วก็มันจะค่อยๆแบบเล็กลงอ่ะแล้วแบบคือมันให้เราดูได้ชัดขึ้นไง
เดี๋ยวผมไปซื้อโจ๊กแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญผมใหม่นะเดี๋ยวผมซื้อโจ๊กก่อนแต่พี่อย่าไปบอกบอกลูกเรือนะ
โอเคโอเค
ลองดูลองดูโอเคครับทุกคนเมื่อกี้แอดมินบอกว่า ไปซื้อโจ๊กนั่นโจ๊กอยู่ไหนวะฮะนี่โจ๊ก ซื้อไปกูรวยกูรวยครับกูรวย
อย่าตบมากเลย
ซื้อไปไงโจ๊ก เข้าใจแล้วผมก็ปรับสมมติบาทนั่นแหละ ผมเชิญนะผมเชิญแล้ว
โอเค
พี่อย่าโบ้ยผมนะ
ตั้งไปเรื่อยๆ
พี่อย่าโบ้ยผมนะ <laughs> เข้ามา เอ้ยขอตึงๆหน่อยดิวะไม่ไม่เอาตึงๆกว่านี้ได้ไหม <laughs> ตึงๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่ผมได้ยินพี่คุยอยู่
เฮ้ยน้องตะ
แต่ผมก็ได้ยินนะ
น้องน้อง เฮ้ยเฮ้ย
ผมมีการดักฟังขั้นสูงอยู่
เอ็งได้ยินอะไรวะ
เป็นบ้า เรือโดดเข้ามา
เอ็งรู้ได้ไง
รู้รู้รู้
เริ่มเริ่มเลยเริ่มเลยพี่เริ่มเลยดีนะหูดีนะ ขอเป็นแบ็คแจ็คนะตักตาหนึ่งวะ
นักดักฟังอันดับหนึ่งของโลก
เอาเชิญ
มันเหลืออีกสี่คนอ่ะเชิญเชิญมาอีกให้ครบ
โทรได้ก็รีบไปซื้อดิ
เฮ้ยพวกเองเชิญคนที่เคยเล่นด้วยกันมาแล้วดิเองเชิญเองเชิญได้ไหมพวกเองอะ เชิญหน่อยเชิญหน่อย
ไม่ได้
ขาดอีกสาม
ตายแล้ว
สองขาดอีกสาม
หนีกันแล้วหมดแล้ว โอเคครับผมมาไปกันดีสักตาไปจัดไป โจ๊กเกอร์โดดท้อได้นะเออนักสืบปั๊บไหมอะไรเงี้ย นี่ใครวะ พี่อาร์มปะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กูก็มั่วไปส่ง มา ขอหรอวะ ไม่เอาลูกเรือได้ไหมเออ มาแล้ว <laughs>
เหี้ยอะไรของมึงอ่ะ
กูเป็นใครวะเนี่ยไม่รู้ครับผม มาครับ มาเพราะว่าใครไว้นะเดี๋ยวเจอกัน เผลอแล้วเจอกันนะ
อ่า
มีหมอโอ้มีทุกอย่างเลย กูปาดก่อนเลยใครไม่รู้แล้วครับ เออดีดีดีมุดท่อดิ โผล่ตรงนี้ได้นะ โอเคลบก่อนมีบทอะไรมั้ง เริ่มมันแล้วครับมาดิครับมาดิครับ ตัวอะไรอยู่ข้างล่างอะ ยาครับ ลากไปทิ้งไอ้หนู ลากมาไว้กูมุดรูเดิมครับรูเยิบครับ love you ครับ <laughs> โหดว่ะ รูเยิบก็ love you ดีครับอืม ไหนวะ ฝนมากี่ฝนมากี่ฝนนะหน้าคนเดียว กดไปก่อนเดี๋ยวลองไปข้างล่างไหมมันอยู่ข้างล่างกันหรือเปล่า ลิฟต์กูใช้ไม่เป็นเออนี่ เอา ลงดิ อ๋อต้องกดใช้ด้วยอ๋อ <laughs> ใช้ลิฟต์ไม่เป็น
Nope.
นี่วะ โหแมปนี้ผมบอกเลยกดไอ้นี่ก็จบแล้ว รับเก็บดีหนู ระเบิดนะอ่ะไม่กดอะระเบิดนะ เนี่ยเออสุดยอดโหย่างโหดเลย
เร็วขึ้น
เอาฮีโร่เพชรนะไม่เร็วได้ไง <laughs> ไม่เร็วได้ไงอ่ะฮีโร่เพชรเล่นน่ะมันจะไม่เร็วได้ไง <laughs>
แม่งเอ้ย
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปตัดคลิปก่อนนะไว้เจอกันครับขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณด้วยนะพี่ขอบคุณทุกคนนะ อ้าวแล้วครับผมอ้าวฮะ อ้าวแล้วครับผมคลิปนี้เป็นไงโอ้โหอย่างโหดอะครับยายพี่จับฆาตกร <laughs> โอเคก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะด่านใหม่ก็ใช้ได้นะแต่จะให้โหดก็ต้องต้องเก่งเหมือนฮีโร่เพชรอะ <laughs> เราเล่นเราเล่นก็นั่นแหละมีข่าวสารอะไรก็ ตามเพจ Super Sus ได้นะผมขอบคุณพี่อาร์มเลยนะที่มาให้คำแนะนำผมในวันนี้นะนั่นแหละโอเคไว้เจอกันวัยรุ่น ไปแล้ว จุ๊บๆชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ไปแล้วบ๊ายบาย